สวัสดีครับบ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานนะครับขอสวัสดีแม่ เอฟ ซี ทั้งบ้านครับตลอดจนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่าฮักทุกคนทุกๆหม่องบอนครับพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวน้ำเด้อครับเอื้อยน้อง ลุงป้าน้าอาสุขุสุคนที่พิสูจน์ชีวิตทางต่างแดนน้ำครับมื้อนี้ทักทายแม่ เอฟ ซี เสาร์ของวันที่ ยี่สิบเก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ มาหาหน่อไม้ไผ่ป่าหนาแรงคือเก่าครับบ่าวบอยอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับบ่าวดินกับมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ บ่าวดินกับสิลองมาหาเบิ่งเทือใดครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ลูกหลานบ้านฮอยดินตลอดจน น้องนุ่งลูกหลานสุขุสุขคนนี้เด้อครับเดี๋ยวมาดูน้ำกันครับสวัสดีครับครับอ๋อยังกินสีเนาะ พอแล้วพอแล้วครับพี่น้อง ไผ่หนาแรงพี่น้อง ผม โอ้ สวยๆเลยครับพี่น้องครับแหกหมานของเสาร์วันที่ยี่สิบเก้าครับ เตาครับเพื่อนตัวเตา นี่มาดินสิสังเกตเบิ่งถ้ามันจะมีลำต้นดิบๆแบบนี้ขึ้นนะครับ กสิมีนอ อันนี้ขึ้นมา ครับกสิมีนอนั่งดินครับ นี่ สวยๆครับสวยๆเลยครับ น่า โอ้ยงามๆพี่น้องงามๆถุงมือบ่ท่านใส่ครับ ปาติถูยสวยครับ สวยงามตามท้องเรื่องเลยครับ สดๆเลยครับ หน่อไม้หนาแรงครับ อันสังเกตของไผ่หนาแรงที่เพิ่นสิมีนอเฉพาะเบ้าดินนะครับเบ้าดินจะเบิ่งใบครับ ทุกกอมันก็มีใบเบิดทุกกอครับแต่ว่า อัน นี่พี่น้องเห็นบ่ กำลังขึ้นเตา เตา แต่ว่าใบตรงนี้เขียวอ่อนสลับนะครับใบปงไม้ปงเก่าครับ นี่พอแล้วนอเต้านึงครับ อ่า ถุงมือจังหน่อยจังสีใส่ครับพี่น้อง สวยๆเลยครับอ่อนๆครับทุบออกกระเดี๋ยวร้ายดิครับนี่ครับ เอาแล้วก็ถมใหม่พี่น้องถมใหม่ครับ อ้าวนี่ดิ เต้านึงครับพี่น้อง นี่ ใบเพิ่นที่เป็นออกเขียวๆอ่อนๆสลับเนี่ยครับถ้าเฮา ว่าเพิ่น บ่แห้งแห้งก็ลองเขามาเบิ่งนะครับนี่ เทียเพิ่นออกนี่ครับนี่ใบเพิ่นสิเป็นลักษณะนี้ถ้าใบก่อนสิมีนอนะครับ เมื่อว่าก่อนนี่สิมีบ่ครับเดี๋ยวบ่าวดินสิลองเบิ่งกันครับ สูกเบิ่งพี่น้อง โอ้ เตาใหญ่อยู่ครับนี่ เตาใหญ่เลย อืม เอาไงเลยพี่น้อง นี่โอ้ ปาดอ้วนอุปุอยู่ครับปานดอกบัวครับพี่น้อง นี่ สวยงามตามท้องเรื่องครับ เอาแล้วเขาก็ถมไว้ครับ ถมพี่น้องถมเงาเพื่อน บ้าบอยครับอยู่ฟังผมครับ ใส่คนละจุดละเกียร์ บรรยากาศนี่มาเสาครับพี่น้อง พี่น้อง เบาดินมุงเข้ามาหกหกครับ ปาดพี่น้อง เบาดินพอแล้ว นี่นะ โอ้ย แหนงบักใหญ่เลยสองแหนงครับขึ้นเหี่ยว นี่นะ พี่น้อง โอ้ย เด็กแกงแล้วครับเด็กแกงแล้วน้องไม้นาแรงครับ ปาดพี่น้องผม โอ้หน่อใหญ่บ้าบอย แหนงใหญ่ ผืนแหนงนึงพี่น้อง เอาดินจะเอาอะไรบ่ เออโอ้ย น้ำปักหนา นี่ สองแหนงครับ นี่ครับ โอ้ย นี่ครับพี่น้องครับ สับเอาป่องมันน้ำก่อนครับพี่น้อง เอาขอเพื่อนน้ำครับ ตัดเอาขออ่อนเพื่อนครับ นี่ นาน น้ำไม้ไฟครับ ต้องหันเบ้าดินไปเลาะน้ำไม้ห้องก็ได้ สามสี่เตาครับก็เลยลองขึ้นมาหาเบิ่งน้ำไม้ไฟอีกครับ น้องครับ นี่ครับ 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 โอ้หน่อขาวๆเลยพี่น้อง หน่อไม้ไฟขาวๆครับ พี่น้องครับ อาดพี่น้อง เลี้ยงหน่อไม้ไฟครับ โอ้ย มาปงดีเลยครับพี่น้องครับคุณน่ะ โอ้ยพี่น้อง อาด หลายคักหลายคัก คุณน่ะพี่น้องครับ โอ้ คุณน่ะ ปงแบบสวยเลย โอ้พี่น้องครับผม นี่ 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 แบบงามเลยพี่น้อง สวยงาม ตามท้องเรื่องครับ นอแบบ แหนงแบบงามพี่น้อง หน่อไม้ไฟครับสวยๆเลยครับ โอ้ ตรงนี้พี่น้อง โอ้มงมกเลยครับ ถือฝนมือเดียวครับกี่เท่าโพขึ้นเลยครับผม นี่ แหนงสวยๆเลยครับนะ นะพี่น้อง แหนงบักงามเลยครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับ โอ้พี่น้องพี่ ดีนะกอพี่น้อง นะ เสียงหักดังปุปุพี่น้อง ครับ พี่น้องชมบรรยากาศ ป่าหน่อไม้ไฟครับ มาดูสิ วันนี้เราจะได้ไหม ขอท่านหนปง ขอหนึ่งปงบ่ ข้างหน้าบ้าวดินนี่ โอ้ ขอนี่กระโปรงครับพี่น้อง นี่ เลี้ยงน้อยๆนี่ แกงได้เบิดครับปอกออกหักปอกปอกออก หักปอกแปะปอกแปะออกพี่น้องครับ ครับ โอ้ เลี้ยงหมดไงนะพี่น้องครับ บรรยากาศริมเซ่นะครับ บรรยากาศกอหน่อใหม่ โอ้บาวดินก็อยากขามน้ำไปเบิ่งกอนั่นแท้ครับ แต่มีวะโล สวยๆเลยครับ พี่น้อง นะ โอ้ย พี่น้องครับ นะ หน่อสวยแดงงามๆเลยพี่น้องเนี่ย นะ แดงสวยๆเลยครับ ปลาดินแต่ยังเก็บไปเรื่อยๆครับ เต็มตาเลยพี่น้อง บรรยากาศ ริมเซ ริมห้วยนะครับ โอ้ยมาเมื่อยเถอะครับพี่น้องเอ้ย สมองเมื่อยแท้ ครับผมผลงานการหาหน่อไม้ไฟหน่อไม้หนาแหลงของบ่าวดินครับ นี่ หน่อนางดิน แหนงสวยๆเลยครับใหญ่ๆเลย นะครับ ได้แกงบักใหญ่เลยล่ะครับพี่น้องครับบ่าวดินกสิกลับแล้วครับบ่าวดินหิวข้าวแห้งครับ ย่างจนตาลายแล้วครับพี่น้องผม ได้พออยากพอกินกสิกลับแล้วครับนี่หน่อนางดินก็ สวยๆเลยครับ ฝนตกมาใส่เมื่อคืนนี่ ก็ อีก บอกกี่อาทิตย์นี้แหละครับสิได้เก็บหน่อนางดินย่างกันเต็มที่แล้วครับพี่น้องครับ ครับผมบ่าวดินกสิกลับแล้วเด้อครับพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับเป็นกำลังใจให้บ่าวดินฮอยดินอีสานบ่าวบอยแดนดินอีสานสาวเมฆ อีสานพาเลาะบ่าวโจบ่าวไอบ่าวม่วนบ่าวอามในเด้อครับ เดี๋ยวสิกลับไม่กินข้าวแล้วครับน้องใหม่ก็ถือว่าได้หลายอยู่ครับ น่าครับผมพี่น้องครับกลับกันเด้อครับพี่น้องครับให้อยู่ดีไม่แห้งครับสุขสุขคนครับสวัสดีครับครับ